สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาย้ายร่างนะครับ ลำห้านิ้วผม จากเฟรมตัวนี้นะครับ มาเป็นตัวนี้นะครับ พอดีได้มาใหม่เนาะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีน้ำหนักเบา พอดีว่าผมมีปัญหานิดนึง เนื่องจากว่าแบตเตอรี่มันอยู่ด้านล่างนะครับ เวลาที่บินลงจอดเนี่ย มันจะต้องวางแบตเตอรี่แบบนี้เนาะ ทำให้เวลาลงบางทีแบตเตอรี่กระแทกนะครับ ให้แบตเตอรี่เสีย ก็เลยว่าจะเปลี่ยนเฟรมเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะย้ายร่างยังไง ให้ ไม่ต้องเซตลำใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนว่าทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปเริ่มเลยนะครับ ต่อสายนิดหน่อยนะครับ พอดีว่า ความยาวไม่พอครับ บัตรคีย์นิดหน่อย ย้ายเกือบหมดแล้วนะครับ มี นิดหน่อยเรื่องของการต่อสายนะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับ ก็ยึดไป มีปัญหาเรื่องมอเตอร์นิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า สกรูตัวเดิมที่มันติดมาเนี่ย มันเป็น เรียกอะไร มันสั้นไปนิดนะครับ มันสั้นไปก็เลยต้องเปลี่ยนแล้วก็ ไม่เข้าพวกอยู่หนึ่งตัว นะครับ แต่ก็ใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหาในการยึด ก็ขันแน่นๆหน่อย เดี๋ยวจะ ต่อ จี พี เอส ก่อนนะครับ ต่อสายเฉยๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมาติดตั้งตรงนี้ เขาบอกว่าการติดตั้ง จี พี เอส เนี่ย ควรให้มันห่างจากตัวลำนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเจาะเฟรมเดิม แบบนี้ ชิง ถอดก่อน เกือบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเทสก่อนว่าที่ย้ายไป โอเคหรือเปล่านะครับ การทำงานเป็นปกติหรือเปล่านะครับ โดยการเทสในส่วนของการทำงานนะครับ ว่าเสียบแบตแล้วมันยัง ติดติดอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน ก็ เครื่องทำงานนะครับ เครื่องทำงานที่มันดังเพราะว่าผมตั้งอะลาร์มไว้นะครับ อันนี้เบื้องต้นทำงานปกตินะครับ ทำงานปกติ เดี๋ยวจะเทสกับ รีโมทกับ แว่นดูก่อนนะครับ ว่าโอเคหรือเปล่า แกนเบี้ยวนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวดูค่าก่อน จี พี เอส ทำงานนะครับ รีโมททำงานหรือเปล่า เห็นไหมครับ ปกตินะครับ ไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับ ผมยังไม่ได้ตั้งค่าอะไร เดี๋ยวจะเช็คมอเตอร์ดูก่อนแล้วกันนะครับ ตอนเช็คมอเตอร์ตามที่เคยลงไปก็จะต้องเสียบแบตด้วยนะครับ มอเตอร์ speed test นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน อ่า ตัวที่หนึ่งทำงานปกตินะครับ ตัวที่สองทำงานปกตินะครับ ตัวที่สามทำงานปกติ ตัวที่สี่ทำงานปกตินะครับ มอเตอร์ทำงานปกติ คำว่าปกติก็คือ มันจะหมุนตามทิศทางที่เราตั้งค่าไว้ตอนแรกนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้กลับอะไรนะครับ เดี๋ยวผมเช็ค จี พี เอส แป๊บหนึ่งอ่า จี พี เอส ผมทำงานนะครับ ทำงานปกติ แต่ว่าอาจจะด้วยว่าผมอยู่ในห้องนะครับ ทำให้การจับค่าเนี่ย จะช้าหน่อยนะครับ ซึ่งมันได้แค่สามดวงนะครับ อยู่ข้างในนะครับ เพราะอยู่ในห้องเนาะ ซึ่งก็ถือว่าผมคิดว่าปกตินะครับ ไม่ติดอะไรนะครับ สำหรับใครที่ย้ายลำนะครับ ถ้าไม่อยากตั้งค่าอะไรก็ไม่ต้องถอดอะไรนะครับ เช็คย้ายลำเข้าไปเฉยๆเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ควรทำหลังจากการย้ายก็คือการ set balance นะครับ มีแค่นั้นนะครับ ก็กด reset ที่แกน Z ก็ถือว่าจบนะครับ ของผม ตอนนี้ถือว่าการย้ายลำสำเร็จนะครับ ย้ายย้ายลำจะเรียกว่าย้ายเฟรมดีกว่านะครับ โดยไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ อ่า ก็คิดคิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ ที่คิดอยากจะย้ายเฟรมลำจากลำหนึ่งไปลำหนึ่งโดยที่ไม่อยากตั้งค่าอะไรก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ คลิปนี้ก็คงพอเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ